1. บทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคาร 1.1 ความหมายของธนาคาร ธนาคารเป็นสถาบันการเงินที่มีความสำคัญและมีบทบาทมากที่สุดในระบบเศรษฐกิจไทย โดยดำเนินการเป็นตัวกลางที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายเงิน ทำให้การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นไปอย่างราบรื่น ธนาคารมีหลายประเภท เช่น ธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นธนาคารกลางของประเทศ มีหน้าที่หลักในการควบคุมปริมาณเงินของประเทศ ดูแลทุนสำรองระหว่างประเทศ ควบคุมธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่น และจัดพิมพ์ธนบัตรขึ้นใช้ภายในประเทศ ธนาคารพาณิชย์เป็นธนาคารที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการรับฝากเงิน และให้กู้ยืมเงินกับบุคคลหรือหน่วยธุรกิจ ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญ นอกจากนั้นยังให้บริการอื่น ๆ เช่น บริการโอนเงินภายในประเทศและระหว่างประเทศ บริการรับชำระค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า ค่าโทรศัพท์ ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ เป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เฉพาะอย่าง เช่น ธนาคารออมสิน จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการออมของประชาชน ธนาคารออมสิน รับฝากเงินจากประชาชนทั่วไป ให้ประชาชนทั่วไปกู้ยืมเงิน และให้รัฐบาลกู้ยืมเงินไปใช้ในการพัฒนาประเทศ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง โดยให้ประชาชนกู้ยืมเงินเพื่อนำไปซื้อที่ดิน หรืออาคารที่พักอาศัย